จะดีไหมเธอระยะทางที่เคยว่าไกล ย่นลงมาให้ใกล้นิดเดียว จะดีไหมถ้าคิดถึงกันเมื่อไรก็ไป พบเธอ ได้ทันใจ ก็เพราะเวลานั้นมีความหมายทุกนาทีของเรา น่าเสียดายถ้าหากเสียไปเปล่า อยากเพิ่มเวลาให้กับรอยยิ้มให้โลกนี้เป่าเป่าบนเส้นทางของเรา นี้ จะไปที่ไหนก็ไกล สบายสบายไปถึงที่หมาย ทางเลือกที่ดี
รถไฟฟ้าสายสีแดง ยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง
ง่าย ได้อย่างที่ต้องการเลือกเส้นทางแห่งความสุขใจ
สวัสดีครับ ผมบีพีรพัฒน์นะครับนี้ผมมาบันทึกเสียงเพลงใหม่ล่าสุดเพลงพิเศษของผมนะครับ ชื่อว่าเพลง Red Line เส้นทางแห่งความสุขนะครับ เพลงนี้ผมก็เป็น Project พิเศษนะครับที่ผมมอบให้เป็นของขวัญกับสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองนะครับสายสีแดงนะครับเป็นเพลงที่พูดถึงความสุขของเราในการที่เราไปหาคนที่เรารัก หรือว่าไปทำสิ่งที่เรารักในแต่ละวันนะครับ ที่ทุกคนตื่นขึ้นมาในในทุกๆวันนะครับ เพลงนี้ก็จะคอยเป็นพลังงานให้คุณ แล้วก็จะไปถึงที่ที่ทุกคนตั้งใจไว้นะครับ
อยากเพิ่มเวลาให้กับรอยยิ้มให้โลกนี้เป่าเป่าบนเส้นทางของเรา นี้
ก็อยากส่งมอบเพลงนี้ให้เป็นพลังงานดีๆ กับทุกๆคนนะครับในช่วงเวลานี้นะฮะเพื่อจะได้มีกำลังมีพลังที่จะต่อสู้กับเรื่องต่างๆในแต่ละวันนะครับ ก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมกับเพลง Red Line สถานีแห่งความสุขครับ